ในระดับจักรวาล การชนและการรวมตัวของกาแล็กซีเป็นกระบวนการปกติ โดยเฉพาะในยุคต้นของจักรวาล ที่กาแล็กซีอยู่ชิดกันมากกว่า ปรากฏภาพการรวมตัวทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ในภาพถ่ายจากกล้องฮับเบิลและจากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ นักวิจัยสรุปว่าในภาพรวมของจักรวาล การชนเกิดบ่อย และมีบทบาทสำคัญต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีทั้งหลาย เช่นการสร้างกาแล็กซีขนาดใหญ่ จากการรวมตัวของกาแล็กซีขนาดเล็กหลายครั้งติดต่อกัน ไทม์ไลน์เหตุการณ์สำคัญของมิลกี้เวย์เรียงตามลำดับเวลา เก่าไปใหม่ หนึ่ง ยุคเริ่มต้น การรวมตัวของเมฆก๊าซและดาวดวงแรก หลังบิ๊กแบง หลังบิ๊กแบงประมาณไม่กี่ร้อยล้านปี แก๊สและเมฆความหนาแน่นเล็กๆ เริ่มยุบตัวเกิดดาวและระบบย่อย ทางช้างเผือกในรูปแบบดั้งเดิม เกิดจากการรวมตัวหลายขั้นตอนของโครงสร้างขนาดเล็กเหล่านี้ ซึ่งเป็นกระบวนการพื้นฐานของการก่อตัวกาแล็กซีตามแบบจำลองจักรวาลวิทยา สอง คราเคน การรวมตัวช่วงต้น ประมาณ สิบเอ็ดพัน ล้านปีก่อน งานวิจัยเชิงจำลองและการวิเคราะห์ข้อมูลดาวจากภารกิจเช่นไกอา ชี้ว่ามิลกี้เวย์เคยรวมตัวกับสิ่งที่นักวิจัยตั้งชื่อว่าคราเคนเป็นกาแล็กซีดาวแคระขนาดใหญ่ที่ถูกดูดกลืนเมื่อประมาณ สิบถึงสิบสองพัน ล้านปีก่อน ยุคต้นของกาแล็กซีของเรา ผลของมันคือการเติมมวลและการสร้างชั้นโครงสร้าง ที่กลายเป็นพื้นฐานให้กับกาแล็กซีที่เราเห็นตอนนี้ งานสำคัญเกี่ยวกับคราเคนถูกนำเสนอโดยครูยิเซนและทีมในปี สองพันยี่สิบ และได้รับการยืนยันจากงานจำลองเพิ่มเติม สาม เซโคยา อาจูนา หรืออีอีโตย การรวมตัวย่อยๆ ประมาณ เก้าพัน ล้านปีก่อน หลายโครงสร้างที่ค้นพบในฮาโลของทางช้างเผือก หรือ Halo Substructures ถูกเชื่อมโยงกับการกลืนกาแล็กซีย่อยหลายดวง หนึ่งในกลุ่มที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อว่าเซโคยา หรือมีชื่ออื่นที่สัมพันธ์กัน เช่น อาจูนา หรืออีอีโตยในงานต่างกลุ่ม มวลไม่ได้ใหญ่เท่าไกอาเอนเซลาดัส แต่ก็ทิ้งร่องรอยของดาวโลหะต่ำ หรือ Metal Poor Stars ไว้ในฮาโล ซึ่งช่วยให้เราอ่านประวัติการชนของกาแล็กซีได้ สี่ ไกอาเซาเซจ หรือเอนเซลาดัส การชนครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโครงสร้างหลักประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด พันล้านปีก่อน นี่คือเหตุการณ์ที่มีหลักฐานชัดเจนและถูกพูดถึงมากที่สุด ข้อมูลจากดาวเทียมไกอา เผยว่ามีเศษซากดาวเป็นจำนวนมากที่มีวงโคจรและองค์ประกอบทางเคมีแบบเดียวกัน ถูกตีความว่าเป็นซากของกาแล็กซีดวงใหญ่ที่ชื่อเรียกกันว่าไกอาเซาเซจ หรือไกอาเอนเซลาดัส ที่ตกลงมาชนและรวมเข้ากับมิลกี้เวย์เมื่อประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด พันล้านปีก่อน การชนครั้งนี้สร้างฮาโลดาวที่เราเห็นในปัจจุบัน และเป็นสาเหตุให้โครงสร้างภายในของกาแล็กซีเปลี่ยนจากสภาพเดิมมาเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับมิลกี้เวย์ปัจจุบัน หมายเหตุสำคัญ งานวิจัยล่าสุดยังแสดงว่ากาแล็กซีผู้ถูกกลืนนี้ อาจมีหลายครั้งที่ผ่านเข้าออกก่อนจะถูกกลืนในที่สุด นั่นหมายทันว่าการรวมตัวจริงๆ อาจเป็นกระบวนการยาวหลายช่วง ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวแบบฉับพลัน
ห้า Helmite Stream และการรวมตัวอื่น ๆ ประมาณ หกถึงแปด พันล้านปีก่อน มีการค้นพบ stream ของดาว Stellar Stream หลายแห่งที่เป็นซากของการดูดกลืนกาแล็กซี่ย่อย เช่น Helmite Stream พวกนี้เติมดาวรุ่นเก่าเข้าไปในฮาโล และช่วยอธิบายความหลากหลายของวงโคจรดาวในบริเวณรอบนอกของกาแล็กซี งานศึกษาเกี่ยวกับ Tidal Stream ชี้ว่าการกลืนกาแล็กซีขนาดเล็กยังเกิดต่อเนื่องในยุคหลังๆ อีกมาก หก Sagittarius Dwarf Spheroidal เอส จี อาร์ ดี เอส เอช การดูดกลืนที่ยังคงดำเนินอยู่ เริ่มภายหลังพันล้านปีถึงปัจจุบัน กาแล็กซีคลาส Sagittarius โคจรรอบมิลกี้เวย์มานานหลายรอบ จนตอนนี้ถูกฉีกเป็นเส้นทาง Tidal Streams ยาวๆ รอบกาแล็กซี นักดาราศาสตร์สามารถติดตามเส้นทางของดาวจาก Sagittarius ได้ชัดในข้อมูลสำรวจดาว เช่น ทู เอ็ม เอ เอส และ เอส ดี เอส เอส และนี่จึงเป็นตัวอย่างของการชน การกลืนที่ยังดำเนินต่อเนื่อง ซึ่งยังคงสร้างผลกระทบต่อโครงสร้างจาน และกระตุ้นการเกิดดาว เจ็ด เหตุการณ์อื่น ๆ แอล เอ็ม เอส วัน หรือวูกุง ปอนตัส และซากเล็กๆ อื่น ๆ การวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุด โดยรวมข้อมูลจากกายา และ Spectroscopic Surveys แยก Substructure ได้เป็นกลุ่มๆ นักวิจัยตั้งชื่อกลุ่มใหม่ๆ เช่น แอล เอ็ม เอส วัน หรือวูกุง ปอนตัส ซึ่งแต่ละกลุ่มเป็นหลักฐานว่ามีกาแล็กซี่ย่อยมากมายที่ถูกกลืนในอดีต ทำให้ภาพรวมของการรวมตัวมีความซับซ้อน ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ใหญ่ๆ เพียงไม่กี่ครั้ง แต่เป็นการรวมตัวแบบเป็นชั้นๆ ตลอดประวัติศาสตร์ของมิลกี้เวย์ การชนครั้งต่อไป Andromeda เอ็ม สามสิบเอ็ด กับ Milky Way สำหรับเหตุการณ์ในอนาคต ข่าวและงานวิจัยเก่ากล่าวว่า Andromeda กำลังเคลื่อนเข้ามาหาเรา ปัจจุบันห่างประมาณ สองจุดห้า ล้านปีแสง และมีความเร็วเชิงเส้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งแบบจำลองก่อนหน้านี้คาดว่าจะเกิดการผ่านใกล้และรวมตัวภายในประมาณ สี่ถึงห้า พันล้านปี และรวมเป็นกาแล็กซีเดียวเต็มรูปแบบในเวลาต่อมาหลายพันล้านปี ซึ่งเป็นภาพที่ถูกนำเสนอทั่วไปในสื่อวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่รวมข้อมูลจากกายาและฮับเบิลพร้อมการจำลองที่คำนึงถึงแรงโน้มถ่วงของเพื่อนบ้านใน Local Group เช่น Triangulum เอ็ม สามสิบสาม และ Large Magellanic Cloud พบว่าความแน่นอนในการชนลดลง ผลการศึกษาใหม่ให้ความน่าจะเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า Milky Way และ Andromeda จะรวมตัวกันภายใน หมื่น ล้านปี และหากรวมผลกระทบของเพื่อนบ้าน เวลาที่อาจเกิดรวมตัวอาจเลื่อนออกไปเป็นประมาณ เจ็ดถึงแปด พันล้านปีหรือมากกว่า กล่าวคือตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์ถือว่าไม่แน่นอนเท่าที่เคยเชื่อ และเป็นไปได้ว่าจะหลบผ่านกันมากกว่าจะชนตรงๆในช่วงเวลาที่ใกล้ สี่ถึงห้า พันล้านปี สรุปเชิงเวลา ประมาณ คำอธิบายแบบเก่า การผ่านใกล้จะเริ่มประมาณ สี่ถึงห้า พันล้านปีจากนี้ไป รวมตัวภายหลังหลายพันล้านปี งานล่าสุด ความน่าจะเป็นการรวมตัวภายใน หมื่น ล้านปี approximately ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เป็นไปได้กระจายมาก ส่วนใหญ่ เจ็ดถึงสิบ พันล้านปีหรือมากกว่าในบางแบบจำลอง ผลกระทบต่อระบบดาวและโลก สรุปสั้นๆ แม้กาแล็กซี่จะชนกัน แต่นักดาราศาสตร์เตือนว่า ดาวแต่ละดวงมีช่องว่างมาก ดังนั้นโอกาสที่ดาวจะชนกันโดยตรงต่ำมาก ผลกระทบหลักมาจากแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนวงโคจรของดาว และการปะทะของเมฆก๊าซที่กระตุ้นการเกิดดาวใหม่ สำหรับโลกและระบบสุริยะ ผลกระทบตรงๆต่อโลกมีความเป็นไปได้ต่ำ แต่ตำแหน่งของระบบสุริยะในกาแล็กซี่ใหม่อาจถูกเปลี่ยนไป อาจถูกดันออกไป หรือลากเข้าไปใกล้ศูนย์กลาง อย่างไรก็ตาม เวลาสเกลเหล่านี้ยาวนานมากเกินกว่าช่วงชีวิตของมนุษย์และอารยธรรมปัจจุบัน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ และทุกการกดติดตาม คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ช่องเล็กๆ ของพวกเรามีกำลังใจ แล้วเราจะออกเดินทางไปสำรวจจักรวาลด้วยกันครับ